สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับอุ้ยแล้วก็พี่ทีน่านั่นเองในรายการภาษาจีนของหนูเป็นรายการที่จะเอาภาษาจีนมาสอนเพื่อนๆให้เพื่อนได้เรียนการเป็นภาษาจีนที่ไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนครับผมวันนี้อุ้ยกับพี่ทีน่าเหมือนเดิมนะครับผม
TUHUA帮你提高您的中文水平。
ครับผมวันนี้พี่ทีน่าอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
พี่ทีน่าจะมาเอาคำว่าอะไรบ้างมาสอนเพื่อนๆวันนี้
今天呢，这个词叫做"脚踩两条船"。
脚踩两条船
两条船。
มาในแต่ละคำแปลว่าอะไรบ้างครับพี่ทีน่า
首先呢，脚踩两条船，第一个字"脚"，我们昨天讲就是
เจียว เจียวใช่ไหมเมื่อวานเราเคยสอนกันไปแล้วแปลว่าเท้า
淘，淘，踩就是，
เหยียบ
踩哈，
เหยียบ
两，
สอง
สอง条，
เถียวคือเป็นนามของเรือ
อันนี้船เรือ就是
เรือ
脚踩在两条船上。
เป็นเรือสองก็คือว่าเหยียบขาเนี่ยเหยียบเรือเนี่ยสองลำในเวลาเดียวกันในภาษาไทยเนี่ยมีคำว่ามีสุภาษิตที่บอกว่าเหยียบเรือสองแคมทีนี้เนี่ยในมันจะมีประโยคเต็มอีกใช่ปะถ้าหาย有后一句是什么
就等于说你脚踩两条船，早晚得翻。
十晚早晚得翻คือจริงๆแล้วข้างหลังมันก็มีต่อกันอีกทีนึงคือคำว่าเจ้าหวานเตะฟันทีนี้เหยียบเรือสองแคมเจ้าหวานเตะฟันไม่ว่าจะเร็วหรือช้าเนี่ยยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องล้มเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับเจียวฉายเหลี่ยงเถียวฉวน
踩两条船。
ทีนี้เราก็รู้ความหมายกันแล้วตัวหนังสือกันแล้วเรามาให้พี่ทีน่าเนี่ยได้มาแต่งประโยคให้เราฟังกัน
脚踩两条船，其实我们首先要知道有一个语境会来用。那么首先就是很普遍的一个语境，就是当那个男生跟女生เป็นแฟนกัน啊，
ก็คือว่าในสถานการณ์ที่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนกันแล้ว
然后不管是男生还是女生，然后的另一方他找了两个。
อ๋อไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยคบคนในเวลาเดียวกันคบสองคน
แล้วว่า就是สองคน以上。
หรือว่าสองคนขึ้นไป
然后呢，
<laughs> 太厉害了呢
那早晚就是说这个肯定要出事，两个人都出事，那两个以上更要出事。
เขาบอกว่าไม่ว่าจะไงก็ตามแต่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเร็วหรือช้ายังไงก็ต้องออกมีต้องมีเรื่องสักวันหนึ่งขนาดสองคนยังมีเรื่องเลยถ้ามากกว่าสองคนยิ่งอาการหนักกว่าเดิมใช่ป่ะทีนี้มันก็คือสุภาษิตบ้านเรานั่นแหละอย่าเหยียบเรือสองแคมแต่ในภาษาจีนเขาคือข้างหลังเนี่ยจะมีต่ออีกก็คือว่าเจ้าหวานโตเตฟันใช่ป่ะ
早晚得翻。
เจ้าหวานเตะฟันก็คือว่าจะช้าหรือเร็วยังไงมันต้องคว่ำอ่ะคือเหยียบเรือสองแคมเนี่ยยังไงมันก็ต้องคว่ำสักวันหนึ่งนะครับผมทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้สามารถเอาคำนี้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันกับเพื่อนๆคนจีนถ้าเกิด我们用这些词语跟中国人说话，中国人会有什么样的感觉？
就是一般来说哈，你就是来说脚踩两条船的时候，一般都是说给朋友，就是跟你的朋友你干的，
อืม อืม
就是给他一些建议，就比如说做事情的时候，你千万不要脚踩两条船，
อืม อืม
就包括不管说是你交男女朋友也好，就是其他时候你做事情也是同样的，
เขาบอกว่าถ้าเกิดพี่ทีน่าบอกว่าในสถานการณ์ที่จะใช้ในกันในภาษาจีนและในหมู่คนจีนเนี่ยจะใช้กันในหมู่เพื่อนแล้วก็คนสนิทเท่านั้นก็คือเพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนที่เรารู้จักกันในการที่เราจะออกความคิดเห็นในเรื่องที่เขากำลังทำอยู่
专心一点。
ก็คือการเหยียบเรือสองแคมเราจะไม่ใช้กับผู้ใหญ่เนาะจะไม่ไปว่าผู้ใหญ่จะไม่สอนผู้ใหญ่กัน
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่า
อืม
เราจะมาบอกเพื่อนๆกันว่าเฮ้ยพี่ทีน่า
嗯，
เออ
<laughs> 不要脚踩两条船。
对，不要脚踩两条船
问题的你还没有船，
对พี่อยากว่าปัญหาคือตอนนี้คือยังไม่มีเรือให้เหยียบเลยสักลำไม่มีเลย一个一船一艘船都没有吗？
嗯，还真心没有船，
还真是没有，ตอนนี้พี่ทีน่าไม่มี 哎，大家如果感兴趣的话，可以跟 TCITV 联系一下，联系方式
我都还没下水呢，<laughs> 这变成征婚启事了吗？
ครับผม ล้อเล่นล้อเล่นของเราไม่ใช่รายการเฟฉางอูเรา
嗯嗯，ใช่ใช่
เราเป็นรายการสอนภาษาจีน ทีนี้ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองไปใช้แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยอยากให้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย造句呢给我们看，我们可以帮大家看一下你这造这些句子呢是否可以用，是否对。
嗯嗯，对对
ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้มาแต่งประโยคได้ใช้กันในรายการของเราเนี่ยเราก็จะสามารถเรียนรู้ไปได้พร้อมๆกัน แล้วสามารถจะให้คำแนะนำติชมกันได้ด้วยกันเนาะ
对对，就包括在Facebook 上也可以讲，那个 YouTube 上面也可以，大家一起交流一下。
อืม 是的，嗯。嗯，是的，同时呢，对于中国学生或者在中国学习一些泰语，也可以关注我们的节目，
对
因为我们的节目呢，同时我们还要教两个语言，比如说今天我们教的是中文哈，同时你也可以在听我们要翻译成泰语的解释，同时你可以更多的学习，还有理解泰语和中语啊，这中文的这么一个区别上的这一个性。那么如果您感兴趣，可以关注我们的这个 Facebook，还有一些微博上的，还有可以发布。
对呀，嗯，对，中文，对对对，嗯，
ครับผมเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยก็คือบอกเพื่อนๆคนจีนที่เขากำลังจะมาเรียน เพราะฉะนั้นรายการของเราเนี่ยจะไม่ใช่เพียงแค่จะมีคนที่เป็นคนไทยมาเรียน เพราะฉะนั้นรายการของเราจะมีคนจีนมาเรียนเหมือนกันด้วย แล้วก็คนไทยก็สามารถมาเรียนด้วยกันด้วย จะเป็นรายการสอนภาษา ซึ่งในเวลาเดียวกันเราสอนสองภาษาเลย
สองภาษา
สองภาษาอะไรบ้าง ภาษาแรกก็คือภาษาไทย ภาษาที่สองคือภาษา
ภาษาจีน
จีน ทั้งนั้นที่มีคนไทยและคนจีนมาสอนกันเป็นโอกาสดีๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์นะครับผมให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้มาเรียนรู้กับในรายการเรา เพราะรายการเราเป็นรายการดีๆ จาก TCITV ครับผม那么如果你是关注我们的这个教中文教泰语的这么一个节目 TUHUA 的节目呢，感兴趣可以按一下赞，
嗯，喜欢
对，然后同时还可以分享一下给大家，给其他人呢，
按下赞，对，好东西大家 share 一下，
还可以对来跟我们学一些语言，也是一个非常好的一条学习的一个方法和路上。
对对，相互交流，对，
嗯，好的，那么我们非常感谢 TCITV 哈赞助我们的节目，也是我们占用了他们的这个地方和主持人。ขอขอบคุณ TCITV ครับผมที่ให้โอกาสเราได้มาใช้ภาษา
ใช่
แล้วก็ได้สอนภาษากับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ใช้สถานที่ช่างกล้องช่างไฟ แล้วก็พิธีกร สวยๆ ของ TCI TV ได้มาอยู่ในรายการเรา
ขอบคุณนะคะ
สำหรับวันนี้อุ้ยกับพี่ทีน่าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมเราพรุ่งนี้เจอกันใหม่
โอเค
明天不见不散สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ